หวัดดีครับพี่น้องหวัดดีครับพี่น้องพ้อกันอีกครับมือนี้พ้อกันอีกครับ กับไร่นาสวนผสมคลองไส้ไก่โคกหนองนา ครับผมตามมาครับตามมาครับผมจะพาไปพบกับเจ้าของสวนไร่นา พร้อมคลองไส้ไก่ ว่างทอปลูกมะนาวครับพี่น้อง แปลงนี้มีทั้งหมด10 ไร่ หวัดดีครับหวัดดีครับคุณนายอลิสาทำอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะปลูกมะนาวท่อ
ปลูกมะนาวท่อ
กำลังใส่ ฝนจะหมดแล้วใส่ฟางคลุมดินก่อน
อ๋อใส่ฟางเพื่อคุมดิน
ไม่ให้ดินแห้ง
ไม่ให้ดินแห้ง
ช่วยกันหน่อยสิ
ครับผมนี่คลองไส้ไก่ พร้อมท่อปลูกมะนาว หลังจากเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็นะฮะ ตีข้าวออกนะครับฝอนข้าว นะเรา มัดข้าวฝอนข้าวมัดข้าว มัดข้าวนะฮะ ฟางข้าวเราก็นำมา นี่ฮะ มาคลุมดินใน ท่อปลูกมะนาว มะนาวมีกี่สายพันธุ์คุณนายป้อม
ว้าวเลมอนเฉย
เลมอนเอาเป็นเลมอน
เลมอนก้นเรียวเลมอนกลมแล้วก็ไร้เม็ดแล้วก็มะนาว
พันเลมอน เลมอนกลมเรียวหลายเม็ด
ไข่ไก่ แล้วก็นิ้ว
นิ้วแล้วก็นิ้วคือนิ้ว
มะนาวนิ้ว
มะนาวนิ้ว พิกัดบ้านตะกาดขอนแก่นอำเภอลักจังหวัดศรีสะเกษ แปลงนี้ทำโคกหนองนาไร่นาสวนผสม และคลองไส้ไก่ วันนี้วันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์วันหยุด วันอาทิตย์ที่5ใช่ไหมคุณนายป้อม
วันอาทิตย์ที่5ค่ะ
วันอาทิตย์ที่5ค่ะ
พฤศจิกายน
พฤศจิกายนปี 2566 นะฮะ เตรียมเกษียณอีก3 ปีของคุณนายป้อมครับนี่ครับตามมาครับตามมา มัดข้าวที่เราเอาข้าวออกนะฮะหลังจากเอาข้าวออกแล้ว
ข้าวเกี่ยวมือ
ข้าวเกี่ยวมือนะฮะ ข้าวเกี่ยวมือเสร็จแล้วเราก็เอาฟางของข้าว มาคลุมดิน
เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยด้วย
ป้องกันดิน
ไม่ให้ดินแห้งใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งหมดมีกี่ท่อ <laughs> และข้างท่อเป็นต้นอะไรเนี่ยเห็นมีทุเรียนด้วยใช่ไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ทุเรียนระหว่างท่อมะนาว
ทุเรียน ระหว่างท่อมะนาวสายพันธุ์อะไรเอ่ย สายพันธุ์หมอนทองภูเขาไฟนะฮะแล้วก็จะมีคันแทนานะฮะ คันแทนาทองคำของคุณนายป้อม บนคันแทนาก็จะมีกล้วย มีเงาะ มีข่าตะไคร้ ทุเรียน ภูเขาไฟ มะละกอ มะเขือ พริก นะฮะ
พริกกำลังปลูกวันนี้ ต้นหอมปลูกอาทิตย์ที่แล้ว
ครับครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับตามมาครับพี่น้องตามมาครับพี่น้อง วันอาทิตย์ที่5คุณนายอลิสาทำบุญ <laughs> ปล่อยปลา ปลาสวยงามหรือปลาอะไรคุณนายอลิสานี่
ปลาครับ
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 จากสวนบ้านประกาศเราเอง
อ๋อจากสวนมาตรการเราเอง
พ่ออย่างกับแม่ป๊อก
แม่ป๊อกเอามาให้
ยังกับก็คือกัน ไม่ใช่เอามาขาย
เอามาขายให้เอาเราก็จะปล่อยลง สระน้ำ
โอ้ยบอกปอมไม่ตัวใหญ่บอกให้เอาตัวใหญ่
ภูเขาไฟ ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
200 บาท ก็บอกว่าตัวใหญ่เห็นป่ามันบ่ยอมดิเสียไปแอวมันใหม่ นั่นวังนึงเดี๋ยวตัวใหญ่มันไปใส่